เออคือคนดังแล้วยืม
คนดัง คนดัง คนรอแม่ปู่
ขึ้นมายามปู่อีกเด้อ
อันนี้ลัดคิวให้อันคุณพ่อเพิ่นบ่สบาย เพิ่นสิกลับบ้านว่าซั่นว่า
บ่ได้คืออดทารามันก็
ครับ มาซอยค่ากองยาวแล้วก็ถวายปู่ 500 ซอยค่ากองยาว 500
โอ้ มาถึงกับบักหลา
ครับ
เออ พอแข็งแรงประหยัดก็มา มาด้วยหมวก มาด้วยใจนะลูกเนาะ เอา มาถวายปัจจุปัจจัยอีพ่อพร้อมกับพวงมาหลอกมาได้ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า มากี่คนลูก
มาสองคน
มาสองคน อยากขอพรอีพ่อ อยากขอโชคนะ มาบ่ลูก เออ
หาพ่อเพิ่น
มาแล้ว
มาจากชล
เออ แต่ว่าก็อยากมาอีก
เอา
อยากมา
เอาปัจจัย เอาปัจจัยมันใส่นำกันเลยครับเด้อ
เอาให้มันได้เด้อ
ปัจจัยใส่กัน
ให้มันได้มาหาพ่อ
ครับ เด้อ ก้อนนำกันนะครับ ว่า ครับ เอาร่วมกัน
คันบ่ให้ก็บ่มีเงินมาบ่มี
ครับ เอาร่วมกันนะครับ
คือเก่า คือเก่า
ให้ใส่รวมกัน
ครับ
นะลูกนะ
เอาใส่รวมกันจานเดียว
นะ เอาเท่านี้แหละเนาะ ดวงคนบ่คือกันแล้วลูก ใจบ่คือกันแล้วลูกเด้อ 19 หัว
19 สาธุ สาธุปู่
เอาอีกเด้อ คือเก่า
ครับ อธิษฐานในใจเอา
ขยับไป
แม่มาเลยครับ คุณแม่ที่เราแล้ว
เออ อ้าว ขยับ ขยับออกไป
โอ้ จะแม่น
สวยกว่าเก่า
สวรรค์นำปู่เด้อปู่ ลูกหลานจะแม่นหลายครับ
โอ้ย ลูกลูก
คนรอ คนรอ
ไปใช้มือจะลูกจะ
คนรอ คนดัง
เนาะ เออ เสียงดังฟังชัดเลย
ครับปู่
เอารับขายแล้วไปเต้นเนาะ
ด่วนเลย
อ่ะ เดี๋ยวไป
เออ เอา
เดี๋ยว
อันนี้จากเมืองพลบ่ลูกไป จ้า เขาเธอควงมาได้มั่งตกมางามกันนี่มันเป็นแนวพอมัก เออ แม่บุตรี ริวไทยสงฆ์ พ่อประดง บัวนกพระ ปาดคือเขาแล้วผู้แล้วคง แม่นางร่า ผาอะไร
ฤพล
ผาฤพล ถวายปู่ตาเป็นเงิน 3,400 บาทเนาะ พร้อมกับพวงมาลัย
เอาอยู่ไหน
น้ำดื่ม 20 แพ็ค ข้าวสารสองถุงคุณก่อน
จ้า
ป้าคือเขาให้แม่ครู 1,000 เนาะ ให้ยืม 200 นาคน้อย 200 อีนางเกวันเงียบเงียง 200 อีนางแตงโม 200 ค่าถูเฮือน
สาธุ
ก็คือค่าขี้ขัน 200 อีนางขายเฮือนค่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจาง 200 อีน้องไอ้ค่าหน้าโบสถ์ 200 หมดคือกัน เขียนไว้เหมือนเนาะ เออเอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมานแล้วเด้อหึงหึงแล้วก็รวยๆให้เจริญเจริญอ้าวมามือพ่อก็คือให้โชคไปคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
มาจากเมืองพ้นบ่มันธรรมดาไก่รู้เรื่องเมืองพ้น
ไกลค่ะ
เนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันแพงอยู่บางบ่ค่าน้ำมูกน้ำมัน เพื่อถึงมาหาพอได้เนาะเพื่อถึงตุ้มกันได้คือพอ
แพงปานใดก็มาอยากเห็น
ก็คือพอว่าค่ะ อยากมาขอพรจากคือพอเฮ็ดจังไดคือได้ ก็เอาไปทันทั่วมึง
ฟังดีๆนะครับเด้อฟังเอา
ไปเติมน้ำมูกน้ำมันเอาอย่างนี้จะกลับมาหาพ่ออีกไหม
มาค่ะ
เออหลังวันที่16เนาะ เออแต่ว่าวันที่16หรือข้างใดโคก็คือมากมาบ่ลูก เอา17เท่านั้น
สาธุสาธุปู่
หลังวันที่16เอา17นั่นเลย
ครับปู่
โชคมันร่ำรวยนะลูกนะ ทุกผู้ทุกคนหามือจะอาจจะเริ่มมาปะ
มาจากสัตหีบ
อันนี้มาจากสัตหีบบอกปัดโชมือนางวนิดาพันธุรัตน์นาง
จากอุดร จากอุดรค่ะ
คีรีวันน่ะ
นายคีรีค่ะ
คีรีเผ่าพึ่งและคือพันเผ่าพึ่ง พัชรีเผ่าพึ่งพร้อมกับดวงเรือนชัยทิพย์นางมะลิเผ่าพึ่งแล้วนะเอารวมร่วมไปดูไปแก่งมารวมคือรวมกันขอให้ลูกหลานจะเริ่มทำมาค่ะขึ้นนะลูกนะ ทั้งไก่ทั้งไก่พ่อกับให้ชุบเด็กคือเก่า
สาธุสาธุ
ให้มันได้เอาให้มันได้นะลูกนะเอาพ่องงมือคือว่าหาเก่า เรื่อง
ครับ
เราจะโชคคือ
จะต้องโชคสิปู่
พ่อกระเทศไทยเราคืออะไร
ลูกขอเนี่ยค่ะลูกอุตส่าห์มา
ถามว่าจังว่าไก่บ่เห็นสิพอเทเทมือเสเวเสเว
ลูกมาบ่ทันค่ะ
โอ้ทำพ่อบ่คงจักเมื่อพ่อว่าเว่าให้ฟังเกือบบ่ได้น้ำมู
ค่ะ
หาเก้า พอคือว่าคือเกิดว่าหาก็เรียกแกเลยรวมไผรวมมั่งเนาะ
ให้สมัครเป็นนางรำบ่ปู่นี่
ทั้งบ่ได้สมัครงานงาน
บ่ได้สมัครยากบ่ปู่
ร่ำเลย
รำเลย ครับ
ไม่ได้สมัครยากนะลูกนะ
ครับปู่
พ่อรับนางรำ99
สาธุสาธุ
เมื่อถึงมานี่แหละเดี๋ยวนางรำเก้าคือเก้าคือเข้าใจว่า
ครับปู่
ค่ะ
พ่อกันกับไข่ขาวมาเลยพ่อก็เอาไปคือนั่นล่ะ
ครับ ครับ
คือทำให้หลายตัวกันน้อย
<laughs>
ก็มึงถือว่ามึงใจ
ครับ
คนละเว้นก็คือไปแล้วนี่ห้านั่นคืออยากหัวแหวนคือไป
ครับ
เออก็คือไป
เต้นแห้งหลายปูมันลอยเนาะ
มันคือไปแล้วอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ว่าไปกับของพ่อ
งามเนาะปู่เนาะ
นั่นครบอยู่เรื่อง
ครับ
ยังครบเหมือนเดิมแหวนพ่อยังครบเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอก มันบ่ไปเชื่อใครหรอกกลับขึ้นมาคือเก่า
นั่นเดี๋ยวอันนี้ก็เก่าปู
มันก็คือจากมือมูจักหน่อย หมูมันบ่มือแล้วขังมันเบาขังมัน
ครับ
มันบ่เกิงมาเลย
ครับ
หวดถึงมานี่ละหลังวันที่16วันที่17นี่แหละคือได้ ขั้นคือได้ก็เอามาให้พอวันที่17ก็ดีเลย
เอามาวันที่17บ่ปู
17ก็คือดีเด้อ
ครับปู
เพราะว่าวันที่16ก็คืองงงากว่า
ครับ
ขั้นเป็นไปได้เพราะว่า17น่ะปะ
สาธุสาธุปู
เอาให้มันได้
เลยแม่หลายครับ
เบอร์รถ17
เบอร์รถ17 817จ้ะ4817
มันของแท้
สุขๆมันๆนะแม่
มันของตายตัวนะลูกนะอ้าวขอให้ลูกรักมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพรักมือหึงแล้วก็รวย
สารให้พอเลยสุข
โอ้จังมันดีลูกรักเขาบ่อึกบ่อยากได้บ้านอย่างนี้ มาหลังมือจะเรื่องไหลง่วงโค้งไหลมาก
ลงทุน
มาเปิดกัน
ต้นต่อไปมาเลยครับศรีสะเกษมาเลยครับศรีสะเกษ
คือเก่าละเด้อพอเด้อ
อย่าเป่าเมื่อก่อนเงาเมื่อไป
ยังครับยัง
สิป้อนลูกนะ
ครับเอา
ให้ลูกรักป้อนให้พ่อเบิ่งแล้วบ่า
มาเลยครับ
จ้า
เอาคนละน้อยครับ
ผู้ใดเมื่อบ่ได้เด้อผู้ใดเมื่อบ่ได้
ครับผมครับผม
หาข้าว
หลายดีใจเด้อ
ครับผมครับผมขึ้นมาได้แม่ครับ
ลืมแล้วลืม
ครับมาเร็วๆครับเร็ว
อยากเบิ่งก่อนเงาเขาตื่นว่าตื่นพ่อตื่น
ๆแง่ๆกันนะครับตัวไก่ปูเขา มาได้บ่ล่ะ
เอาแค่เครื่องกันได้
ปากคือคอปากคือคอปากคือขา
น้อยเลยครับมันบ่เบิด
มันจะเยอะเยอะคุณนะปากคือคอมามาอย่างมาข้าวมา ปากคือคอเอาปากข้าว
มาไล่ค่ะปู
เอาให้มือโคมือแรกมือโคมือมานะลูกนะปากคือคอมาหาพ่อกันแค่เท่าๆคุณนะเยอะเยอะคุณนะ
ครับกันมาเนี่ยร่วม
อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะทูถูกทุกคนรวมแรงรวมแต่กันเฮ็ดเป็นต้มบักข้าวกับมือต้มบักขามกับมือเนาะ ต้มบักกล้วยกับมือต้มโค้งห้องโค้งท้องกับมือ
ครับ
ให้โชคให้ไม้ให้เราให้ด้วยใช้ทั้งหลาย
สาธุสาธุ
ให้ได้เด้อปูเดินทางไกลแห้งเมื่อคืนเลย
ป้า
บ่ได้รับได้นอน
เดินทางตั้งแต่3 ทุ่มมาหอดตี 5
มาแต่ไทยลูก
มาแต่ผู้หญิงจ้ะ
มาแต่ผู้ทึ่ง
ศรีสะเกษครับปูศรีสะเกษครับ
เกต มาคือสะเกตมาจากไทยน้องลูกน้อง
ปูท้ายในเด้อปูเด้อ
โคตรไผ่คือลูกพ่อจะให้โคตรไผ่ ชกกับมาใกล้น้อง มาจังหวัดกว้างว่าใกล้
มาใกล้โต๊ะปูมาเมื่อคืนเนาะ
ต้องมาเมื่อคืนใครก็หูที่ทางเนาะ เกือบมาบ่คือ
กับบารมีปูนี่ล่ะ จ้ะ
บักช้างบักเสือมันก็บ่ต่อกระทั่ว โอ้มันทางน้องเนาะ ทางน้องกวาดทั่ว เออมาเดินทางบ่รู้เรื่อง ต้องมาจากคือสะเกตมันจะในทางเขาเกตไปเลยนะ โอ้ มาคักมาเนี่ย เอาให้ได้โชคได้ลาภเด้อ เด้อ หามือก็ได้ เด้อ เด้อ เอาอีนั่งมา เออ ตั้งใจมาเด้อ อีพ่อ เอาให้รู้สึกมือแห้งมือโชคมือหมาน เอาจังซี่ พ่อถือเป่าให้ เป่าให้ถือเลขถือเบอร์ ให้ไปซื้อแต่ตัวมันออกแล้วลูกเด้อ ตัวบ่ออกห้ามซื้อลูก
เอารางวัลที่หนึ่ง
เอาพี่ก่อนก็ได้
เอา 97 ลูก เอา 97
เอา 97 จ้า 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 มาหาปู่เอง
เออ มาอีก ได้มากันมา มาจังได๋นะลูกนะ เอา ได้ลูก
จะจับขา
โทษนะครับ โทษเด้อ โทษเด้อ
ค่าน้ำมันเมื่อเก็บมันไกลเด้อ ให้เก็บเด้อ
ขาไปแล้ว
ให้เก็บแล้วลูกเด้อ
70 ครับผม
มันอยู่ไกลเด้อ มันอยู่ไกล ให้ลูกหลานฉันเนาะ
ครับปู่ สาธุ สาธุ
คือกันเกินคุณน่ะ
ครับ
เดินทางเมื่อคืนว่าท่านได้นอนอยู่ปู่
เออ ก็เชิญเมืองอุดร โอ้ย ลงหน้าลงล่าง เกือบมาบ่ถึงมาข้าง มาเปิดกระยาหัว คือพ่อก็เว้าได้ทุกภาษา
โทรมาหายิ้มส่วนที่เว้ากันรู้เรื่องไหมปู่
เออ เว้าบ่ได้หรอก ไปยืมก็ปากบ้านเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้วครับแม่
เออ ฟังก็ฟังบ่ออก
ค่อยๆ ค่อยๆ ครับ ฟังทีละน้อยเฮา
เออ เอา ก็กินไม่ได้แล้วเด้อ ห่างมืออีกอะ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็น
เป้าละแม่
ครับ
จ้า จ้า
ครับ
เออ อันนี้ก็เป่าให้มันเข้าหัวงอก นี่ว่ะ เอาให้เข้าหัวงอก อันนี้ลูก
จ้า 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 เอา มีจ้า มีบ่เป็นหยัง จะเอาอันนั้น
เอา
ค่อยๆ
เอาไปก็ได้
บ่เห็นทางหลังเด้อ ขอโทษเด้อ คนตัวน้อย
เออ คนตัวน้อย
บ่เห็นทางหลัง
บ่คือคนตัวใหญ่
คนละน้อยครับ คนมันหลาย
คนตัวน้อยมันออกหลงยากเลย คนคือสะเก้อ มีแต่คนตัวง่ายๆ เออ บักแค่เอ๊ะ บ่ไปชมบ่
มันใกล้ปู มันใกล้
เออ อันนี้มันของผู้ใดล่ะลูก เออ มีต้นด้วย นางทัศนีพร เที่ยงแท้ใช่ไหมลูก ร่วมกันเนาะ นอสอธัญรักษ์ เที่ยงแท้ นอสอถูกด้วยขา
อย่างนี้นางอะไรจ๊ะ
ขอให้มือถูกมือรัก มือถูกมือหวาน อายุวันนะ โอ้ ก็รวยนะ อันนี้ก็แม่น เออ นางบุญทองพร้อมครอบครัว เอาให้มือถูกมือรัก มือถูกมือหวาน พร้อมกับนางบุญขังแล้วเนาะ เอาเด้อ เด้อ ทุกคนทุกคนร่ำรวยนะลูกนะ โอ้ย นี่นะคนดังมันยาก
ได้ขึ้นมาแล้วครับ ได้เป่าขึ้นมา
เออ นะ เป่าให้มือถูกมือรัก มือถูกมือหวาน เฮงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ ไปค่าน้ำมัน
ฝนปิดฝน
จ้าสาธุสาธุจ้ากลับเลยบ่หรือจังไงหาแห่นำพอดีบ่
เออคือเก็บ เออ ไปแห่สักก้อนสักตัว
แห่อยู่จ้าถามเสียวไปแห่
เอาถือต้นเงินของน้องไปนะครับถือ
โอ้ไปแห่อีกอยู่บ่จ้า
เออไป
เอาลงไป
โอ้จ้าจ้า
แห่น้ำสักตัวบ่
ไปแห่อีก
ครับ
แห่บ่ได้เรื่องนะบ่หายนะ
เด้ อที่ฝากมานำจ้ะ
ผู้ใดบ่แห่บ่ได้เงินเด้
อันนี้แม่อะไร
ครับ
แม่สมพิสุภาสอนจ้ะปู่
มาถวายแล้วก็แล้ววันนี้ได้แห่
เออ
อันนี้เอาลงไปแห่บ่จ้า
คือว่าสมศรีสุภา
ครับลงแห่ครับ ผู้พ่อก่อนน้ำปู
แม่
สุภาสอนใช่ไหม
เอาคุณแม่ขอบคุณครับ
เอาเอาวะ
ได้มาขอพรขอให้ช่วยลูกชาย
ครับคุณแม่ มาแต่ทางอุเทนตัวนี้
กับผ่านมา
นะ
เอออ่ะ
ครับ
เฮ็ดดอก
เออเอาให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาอายุ
มาขอขัน
อ่ะน่าหน่อยแม่ครับ
วันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาพอรับให้เร็วเด้อลูกเด้อให้เจริญค่าน้ำมูกน้ำมันกะทึกเกิดน้ำมูนั่นน่ะ
โทษแม่เด้อโทษ
จะไปเอานอกนั่นนอกแล้วมันบ่คืออ้าว
ต้องทางเทศโทษกูแล้ว
ไม่อือเอาเนาะส่งเงินมาลงทับ
มาแต่นครพนมมาแต่
ส่งเงินมาลงทับข้างแต่เนาะบาทนี้
เอ้ ยทักปู่เลยปู่เอ้ย
นักเปิดข้างคือเนาะ
เอา
มาลูกมา
สาธุปู่เอ้ย
ครับสุขๆมันๆนะครับเด้อ
เอาโชคมาค่าน้ำมันชิบเกิดนั่นละ
มันเกียรติอย่าลืม
เร็วๆเด้อค่ะเด้อเร็วๆเด้อค่ะเด้อ
ต้นมะขามปู่สัญญาไว้ให้
มาอีกแล้ว
จำได้อยู่ครับ
มาแล
ต้น
จำได้อยู่
้ว
มะขามของอีนางงามพ่อมาแล้ว
10,000 เอามา10,000 ทั้งหมด
มาแล้วนางงามมาแล้ว
บ่มาบ่ได้แต่อีพ่อคือไปทวงฮอดบ้านได้
เอามาสร้าง ถวายอันนั้นอัน
เออคือไปฮอดฝั่งเพื่อนบ้านได้
ถวายแม่ครู ถวายแม่ครู1,000แล้วก็นาคน้อย200ยิ้ม200
บ่ พ่อ
แล้วก็แตงโม200
เออเขียนไว้บ่ได้ลูก
ไม่ได้เขียนอยู่
บ่ทันเขียน
จำไว้เอา
พ่อจำบ่ได้ได้ลูกได้ ลูกหลานพ่อมันหลายคนนะ
แล้วก็
ไหนให้อีนังแตงโมบ่เนี่ย
แตงโมก็ยิ้มคนละ200
เอาแตงโม
ขายเงิน 200
อันนี้เอาไปแตงโม
หน่อย
ค่ะปู่
อันนี้แตงโม
อันหนักน้อย200
อันนี้นางน้อยไป
แล้วก็ยิ้ม
แล้วก็ยืมหัวมายืม
ค่ะปู่
เอายืม
สาธุขอบคุณครับ
อันนี้ ของปู่อันของอัน
พูดอะ
แม่ครู
เท่าไหร่
1,000
เออ1,000หมดพอดี
โดย
หมดพอดีเอาไว้นำพ่อนี่แหละเดี๋ยวพ่อใช้ต้นเงินก่อนเด้อ
เอาสามยอ สามยอแล้ว ยอขนาด
เออเดี๋ยวใช้ต้นเงินก่อน 1,000แม่ครูจะได้ร่วมบุญ
โอ้ยสาธุ
นี่ทำบุญทางอ้อมเนาะ
มา
แม่เอาไปแห่อีก
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆชมขามน้ำขามพระเรมาพอพ่อให้ไปเลยฟันธงเลย99
สาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้ก็เงินเมืองลาวได้นี่ปู่
บ้า
ไม่ได้เมืองลาวไม่ได้เมืองไทยเขาก็ขาย
บ้าไม่ได้น้องไม่ได้ต่างประเทศ
โดย แต่แบงค์500คนให้
เออไม่จับชื่อน้องเดียวกันเนาะมันเปิดจะชื่ออะไรเลี้ยงเนาะ
ครับปู
สาธุละปู่เอ้ย
เออไปแห่น้ำกันเด้อลูกเด้อ
โดย สาธุ
เออลูกชายกันแห่ได้คือเก่านั่นละเนาะ
เอาแม่ ได้แล้วพอแล้ว
ไป ทำไมลาได้ไปแห่
ไปลูก
ไปแห่ค่ะไปแห่
ให้เพิ่นกันนะครับ
ไปแห่ก่อน
ไปแห่น้ำกันแล้วลูกเด้อไปให้เขาตีกล่องมาลูกมึงบ้า
ไปเนี่ยไปเนี่ยคุณแม่แล้วเนี่ย
มันจะม่วนเนาะ
ม่วนเด้อเนาะ มีหมด จัก
มันจะม่วนนั่นแหละ ของข้าม่วน ของบ่ข้าถูกเก่าเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ยังก็เลี้ยงไว้ครับ
เออ ลูกหลานพอมาหลายคนเนาะ มา
โอ้ ก็ได้ 90 แล้ว
ถือว่าของคนอื่นถูกแล้ว มันคือหยังลูก ปาดคือโคปาดคือช้างได้ผ้ามาถวาย
มาถวายปู่
เออ ปาดคือโคมันคืองามเลยอะ
งามนะคะ ก็เอางามๆ แล้วมาถวายให้
แล้วก็ก่อนที่ต้องพูด
ค่ะ คอจะคล้องใส่เลยค่ะ
เออ ปาดคือโคปาดคือช้าง งามอยู่แล้วเนาะ เอานี่คือเอาของเก่า เอาของใหม่เนาะ เออ จากศรีสะเกษ
จ้า
เออ คือว่าแม่ทองอุ่นเนาะ กับนางธัญกร คำอิ่ม
ค่ะ
ถวายผ้าสรงไหมสองผืนเนาะ เออ ปัจจุปัจจัย เออ ให้ยิ้มแล้วก็ให้แย้มพร้อมบ่ลูก
จ้า
ยิ้ม 100 แตงโม 100 อย่างหน่อย 100 ถวายปัจจุปัจจัยปู่ 200 ขายเฮียน เออ แม่เมาอายุวงศ์นามสกุลน่ะ ถวายองค์ปู่ 500 แม่ครู 200 อ้าว ดูก่อน อ่ะ อีนาง อีนางก็กอดเป็นธุระเด้อ เอาให้ลูกให้หลาน มือถูกมือหลับมือถูกมือหมานะลูกนะ หึงๆ แล้วก็รวยๆ เจริญเจริญ ค่าน้ำมูกน้ำมัน 90
90 สาธุ สาธุปู่
เอาจริง เอาจริงดี เป่าหัวให้ลูกเขยในรับบ่สำบายอยู่โรงพยาบาล
บ่ เออ บ่สำบาย
กัด
สิเศร้าด้วย เอาเป็นหยังนะลูกนะ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ชื่อว่าจังไง
นิติภูมิยุติธรรมค่ะ
เออ ว่าเป็นหยัง ปลอดภัย ไร้กังวลนะลูกนะ บ่เป็นหยัง เอามือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ
ขอรางวัลสอง รางวัลที่หนึ่งสองใบปู่
วันที่หนึ่งสองใบ เฮ็ดจั่งใดเขาขายใบเดียว เฮ็ดจั่งใดมันสิได้ใบเดียว
ขอสองใบ
เออ เขาขายใบเดียวนะ
ใบเดียวก็เอาให้
เออ ใบเดียว ขอสองใบมันบ่ได้เดียว เขามันมีใบเดียว
จ้า
มีใบเดียวหางมันก็มีสิทธิ์เกิดกันเลย
เอาซ้ำปู่ให้นะครับเด้อครับ
เออ เอาเท่านั้นนะลูก เอาโชคมาร่ำรวยนะลูกนะ เอาเจริญเจริญ เนาะ เออ เอาเรียงคิวมาเลย จะได้ฟังกลองยาว หาง 17 หาง 17 เข้าใจว่า 17
อันนี้ของอันกฎสกรกับพัชรินเด้อปู่
นางกฎสกรไปแล้วบ่
ไปแล้วจ้า
ทำไมไปเร็วจัง ไม่ฮอดคิวแล้วบอก
จ้า
มันถึงก่อนเนาะ
โอ้ยปู่ คือพัชรินฮอดบ่ได้นำกดสกอน
เป็นหยังคือบ่ได้แล้ว คือได้บ่บาดก็บ่จะเงินไปให้เขาบ่ได้ เดี๋ยวพ่อจะเปิดให้นะ
บัดนี้ปู่สุกใส่ได้เด้อ
เออ เอา ว่าเอาแก้วหัวมันไถลงไป
ไถลงสิมันโง่เนาะปู่เนาะ
อ้าว ทั้งมือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน เออ รวยๆ ฝากไปบอกแล้วจะปึกหลายว่ากัน
จ้า
ฝากปู่ตาดา ถ้าปึกหลายหัวใช้จ่ายเก้าศูนย์ว่ากัน
จ้า
เนาะ พอศูนย์เราใช้เก้าศูนย์ไปเลย
เอาหัวใส่ติปู่
หัวชักใส่เลยนะ
หัวสักใส่
เอาให้มันได้นะ หัวชักใส่เก้าศูนย์ เอาให้มันได้ว่ะ เข้าใจนะลูกนะ เอาให้เจริญเจริญ
ปู่ลูบหัวให้แน่ลูก คือบ่ได้หยังแน่แต่ปู่
บ่ได้ก็คือว่าถูก
อีหลา อีหลา อีหลา
เออ เอาโชคหมานร่ำรวยเด้อลูกเด้อ บัดนี้หางมืออยู่ได้ ให้หมาน คือตัวแรกก็ให้ได้ อ่ะ ไป หึ่งๆ แล้วก็รวย คือให้มันถือ คือเด้อ เขาตั้งใจ เออ เขาคือว่าถือเขาบ่ใจนะ
จ้า
เนาะ เอาให้มันได้นะลูกนะ ไป
เอาลูก ลูก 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 ออกมาจากปู่นะลูก ออกมาจากปู่
พี่
เออ มา ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ ให้ได้ 19 แล้วเขา
รวยได้ขันใส่ขัน
19
แต่ว่าบ่ได้หลาย
เอา 11 นะ
มันจะมีขันห้า ขันดอกไม้
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อนเนี่ย มันเหนียปูครับ เหนียปู
เหนียปู
เหนียปูลูก
เออ พากันไปแห่ว่ะ
เออ เราแม่นเข้าไป เข้าไป
ไปแห่ตรงเงินตรงคำ
เอาดอกไม้นี่ถวาย
เออ มาลูกมา
มา พาลูกหลานมาชมบารมีปู่เด้ มาจากบ้านหนองศรีเจริญเด้ปู่
โอ้ย มางามแต่ดอกหมอกดอกไม้นี่ เอาให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน อายุวรรณะสุขะพละ หึ่งๆ แล้วก็รวยทุกคนทุกคนนะลูกนะ เออ ให้เจริญเจริญทำมาค้า
ขึ้น
อ้าว ได้ทิปได้ตับคือว่าคนละ 17 17 ไปลูก 17 ไป ได้ 17 นะลูกนะ อ้าว ได้ผู้ได้คนนะลูกเนาะ ทำบุญ
ปู่ได้ของเสาร์วันนี้จะปู่
เออ นางสาววันนี้
โดนก็ได้มาเทื่อ
บ่
บ่หมานปานใดแม่ปู่
เออ นางสาววันนี้บ่ อ้าว ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานทุกผู้ทุกคน คือได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะลูกนะ เออ ได้เท่าไหร่ดีหมดนะลูก ให้
มีให้ลงทานมานำเด้อปู่ ผักหมี่
บ่
จ้า
เอาดีมาก ดีมาก ดีมาก นางสาววันนี้ เออ คือพอได้ต้มน้อยงวดหน้าเอาต้มใหญ่ เอาเก้าคลิปมาแล้วมันก็จะต้มใหญ่
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวนางรำมาลำถวายพร้อม
โอเค ต้นใหญ่ปู่ โอเค ได้ลูกได้ อาจจะเริญเจริญนะลูกนะ
ฝันเห็นตะปูแม่ปู
เออ ฝันเห็นก็คนหล่อเนาะ
คนหล่อ
หล่อหล่อนี่ฝันหล่อนี่มันธรรมดา
เอา
เออ ว่าเปิดแค่
หัวให้ลูกหลานไปเนาะ
เอาเป่าหัวให้ลูกหลาน
เป่าหัวให้ลูก
เออ เอา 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 ให้ลูกเดินมือแห้ง มือโขก มือราบ มือโขก มือหมานเด้อลูกเด้อ หางมืออยู่แต่ว่าเป็นหยังดอก หมานนำกันนั่นน่ะ ได้นำกัน
งวดหน้าให้ลูกมาตัวนี้ไงเด้อปู่เด้อ
ไปโชคหมานร่ำรวยนะลูกนะ
มันเรียนคารถของยาว
โชคหมานให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยทุกคน
ของยาวเพิ่นเรียนเลย
เออ ลูกหลานหลายคนไปแห่ตรงเงิน
เบิดแล้ว พอแล้วเด้อ ของยาวเพิ่นเรียนเลย
ไป มันเสียเวลาเขา เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ซื้อมา เนาะ ให้เขาเล่นไปเลยลูก ไปเล่นเลย
ที่ พอแล้วเด้อ พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้ของผู้ใด
เพราะว่าปู่เพิ่นก็ดูดวงเด้
ของใครลูก เออ อ่ะ ให้มือโชคมือ
บ่ได้เบิ่งดวงเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เบิ่งดวง
ค่ะ พลังหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ ขอให้เจริญเจริญ บอกหลานคือรอ
ครับ เอาใส่จานเดียวกันนะครับ
รอ รอ พ่อให้ 17 คันรอนะ คันบ่รอได้ 19 คันรอได้ 17 เอาไปเลย 17 นะลูกนะ
สาธุ
วันนี้เอาโชคมาร่ำรวย ร่ำรวยนะลูกนะ ไปแห่นะโม เสริมบารมีตัวเองด้วยนะลูกนะ ไป เดี๋ยวกลับมาหาพ่ออยู่หรอก เออ นางออนิชาบอก นางออนิชา คำว่าคุ้มขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขา 1,000 บาท อ่ะ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญ ไปแห่ตุ่มเงินบาท
ไปลงเลยลูกไป
เออ นางมาลัยใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออ มาขอพรจากองค์ปู่เนาะ
ค่ะ
ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาย พอได้นิดหน่อย ขอให้ได้เยอะๆ ใช่ไหมลูก เออ ได้เยอะๆ ก็ได้ 90 เอา 90 มาโมนะลูกเด้อ เอาให้ได้ ให้ได้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยนะลูกนะ เอาเจริญเจริญ ได้อยู่ดอก ผู้ใดก็ได้เนาะ เออ จะขอพรจะได้โชคได้ลาภ ไปแต่งตัว
อาจารย์ได้พอแล้วไง
ไปแต่งตัวก่อนนะ เขาผู้ใดอีก หนูยัง
เดี๋ยวผู้เดียวผู้
เดี๋ยวคนเดียวโคโลอยู่
ครับ
ทำไมงานตีกลองจังเลย
กำลังตีครับ กำลังตีปู่ กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
ตีกลองให้ลูกให้หลานก่อนหมดทุกคนนะ
ครับปู่
เนาะ คือว่าจังไงล่ะ
เลิกกลองลงไปด้วยเลย
สมชาย ใจดีครับ
เออ นายสมชาย ใจดี วันนี้มากราบคารวะพ่อ
มา
ขึ้นมาเลย มาเลย ถวาย
เออ ยังไงลูก
สวมก็สปอนเซอร์พ่อ
โอ้ ดีมาก ดีมากลูก มา มา เออ ดีมาก
อันนี้ต้นเงิน
เนาะ
ของหัวให้ครับ
เออ มา มาลูกมา ให้มันได้ ว่าหมู่ได้ อันใดก็ได้ มาหมู่ก็หมู่บ่ได้ เอาให้โชคให้ลาภ
เอาอันนี้ลงไปเพิ่นแน่ ของผู้ใด
เอา 90 ให้มันได้ มาลูกนะ ให้มันได้ 90 นะลูกนะ ถูกมันร่ำรวยนะลูกนะ
เตรียมแห่ เออ ต้นเงินนะจ๊ะ
เออ ได้เจริญเจริญนำกัน ได้ขึ้นเดินทางนำกันเนาะ อีนางนาคน้อยก็ไปฟ้อนนำเขา อีนางกองกอยก็ต้องฟ้อนดอกนะ เอามาสืบไป
สุดท้าย พ่อยังไปทาง
เรื่องหนักหน่อยกับว่าต้องป้อนดอกนั่งขอสมบัติ เนาะ เรื่องใครเสีย
อยู่ข้างล่าง
ไปป้อนเลย เรื่องใครเล่า
ไปแล้วปู่
อันนี้คืออะไรลูก
ชื่ออุไรวันสอนบัวค่ะ
นางอุไรวันของบัวถามว่าขอโชคขอลาภขอโชคขอ
ขอเปิดให้
ขอกราบขอระวังตัวนะลูกเนาะ อ้าวขอให้อีนางหลับมือกดมือหลับมือกดมือไม้อายุนะลูกครับไว้ทุกวัน